น้องๆคนรักแมวมาดูน้องแมวแปดขีด <laughs> ไอตัวนี้แปดขีดขึ้นไปเองนะครับ อุ้ยทำไมมันดื้ออย่างงี้วะเนี่ยอืมไอ้นี่ก็เล่น power bank อ่าเอาเอาเข้าไป อืมเอาแต่ตัวนี้ไอ้แปดขีดเนี่ยแปดขีดเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ฝากช่องฟ้าใสไทนคร family ด้วยนะครับ แอดมินน้องฟ้าใสไปโรงเรียนนะครับ คุณพ่อก็ดูแลช่องให้ ไปเรื่อยๆนะครับผม
คำแสน
อันนี้ไอ้คำแสนไอ้ไอ้แปดขีดนะครับเนี่ย เพื่อนเขากิโลนึงอ่ะ เนี่ย ไอ้คำล้านไอ้คำหมื่นโลนึงหมดเลยนี่แปดขีดนะสมองเหมือนคนในตัวเนี้ย เวลาที่มัน <coughs> มันสงสัยอะไรมันจะ <coughs> อะไรเนี่ยอ่ะแปดขีดอ่ะแปดขีด <laughs> จะลงแล้วใช่ไหมฮะไอ้แปดขีดเนี่ย มันเป็นแมวน้อยอยู่นะครับ มันก็เลยเป็นประหลาดประหลาด หูตั้งๆ เหมือนมนุษย์ดาวอังคาร เหมือนสัตว์ดาวอังคารเลยว่ะ เฮ้ยไอ้แปดขีดแปดขีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆดู ยังไงก็แปดขีดเหมือนเดิมบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย ไอ้คำมึนนะครับใช่ไหมคำมึนไหมเนี่ย
คำแสน
เอาคำแสนโอ้ยคำแสนอ่ะนอนอีกแล้วเนี่ย ไม่ยอมลงไงนี่แปดขีดเนี่ยอือหือมันแปดขีดนะเนี่ย <laughs> บักแปดขีดเนี่ยเบิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลับเฉยเนี่ยเพื่อนๆโอเคบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องแมว น้องหมานะครับ สวัสดีครับ